วันนี้จะมารีวิวของคริสต์มาสทั้งหมดที่ซื้อมานะคะ ปกติจะเอามาแต่งบ้านเนาะ แต่ว่าปีนี้เรามีร้าน เราก็เลยจะหอบข้าวของทั้งหมดของเราเนี่ยเอาไปแต่งที่ร้าน จริงๆอ่ะแอบไปซื้อของมาแล้วบ้างบางส่วนจากอีเกียตั้งแต่ประมาณต้นเดือนตุลานะคะ เพราะว่ากลัวของหมด แล้วของมันก็หมดจริงๆ วันนี้ของที่ซื้อมาทั้งหมดก็คือซื้อมาจากสำเพ็งทั้งหมดเลย แล้ว Amazing มากในความราคาของถูกมากที่สำเพ็งไม่ได้ไปเดินนานมาก คือต้นคริสต์มาสต้นจิ๋วอะที่แบบเราจะเอาไว้ตั้งบนโต๊ะกินข้าวของลูกค้าที่มันเป็นแบบต้นแบบคริสต์มาสเลยอะอันเนี้ยเกือบหนึ่งฟุตอะนี่คือต้นละยี่สิบบาทแม่ แล้วคือถ้าเกิดสมมติว่าซื้อสิบสองต้นหนึ่งโหลอะเหลือต้นละสิบบาท เฮ้ยไม่ซื้อได้ไง ต้องซื้อปะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นต้นที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือขนาดสองฟุตเทียบกับต้นหนึ่งฟุตเมื่อกี้นะคะ ราคาห้าสิบบาทแก คือคนขายบอกราคาเราต้องแบบถามอีกรอบอะไรนะคะห้าสิบหรือหนึ่งร้อยห้าสิบเขาบอกห้าสิบค่ะห้าสิบก็ต้องซื้อเลยหรือเปล่า เนี่ยเอามาตั้งบนโต๊ะตั้งบนอะไรใดๆได้แบบ แล้วถ้าเกิดว่าดัดดีๆนะคะ คือมันสามารถฟูได้มากกว่านี้อีก เราคิดสภาพว่าเราแบบ เออ ห้อย ornament ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ มันก็จะแบบเต็มกว่านี้อีกในราคาห้าสิบบาท อันนี้เป็นน้อง น้องจิ๋ว จิ๋วมากๆเลย แต่แบบมันครบองค์อะ คือมันไม่ต้องอะไรแล้วอะ คือมันมีทั้งแบบลูกสน มีทั้งโบ มีทั้งแบบ เออ ของประดับต้นอะไรอย่างเงี้ย ห้าสิบบาทเหมือนกัน ห้าสิบบาทได้ทั้งหมดนี้เลย น่ารักเนาะ ต่อไปเราจบเรื่องราวของต้นคริสต์มาสแล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆเรามีต้นอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อมีต้นคริสต์มาสมันต้องมีอะไร มันต้องมีของอยู่ข้างล่างไหมตรงโคนต้นใช่ไหม นี่ มันต้องมีกล่องของขวัญ น้องคนนี้เป็นเซตกล่องของขวัญสามกล่อง หืม หยิบออกมาก็คือหิมะ โปรยปลายมาก กล่องขวัญสามกล่องก็คือมีกล่องเล็ก กล่องกลาง และกล่องใหญ่ เนี่ย วางสามอันนี้ไว้ที่แบบโคนต้นคริสต์มาสก็คือ จบเลย จบมันเต็มแล้วเลย มันมีหลายทรงหลายสีหลายแบบมาก ก็คือบางอันก็อาจจะแบบพันหนึ่ง บางอันก็เก้าร้อย บางอันก็อาจจะถูกกว่านี้ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบมันจบอะ คือวางเนี่ยเห็นปะ จบเลย วางปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสหนึ่งอัน อย่างนี้ โอ้โห ดูเรื่องของประดับตกแต่งไว้แขวนต้นคริสต์มาสหรือแขวนอะไรก็ได้ที่อยากแขวน หกสิบบาทได้สามอัน แต่มันก็ใหญ่อยู่ ไปก็จะเป็นเรื่องราวของเถาวัลย์นะคะ เพลงซื้อมาทั้งหมดสามแบบ คือไอ้เถาวัลย์เนี่ยมันเอาไว้สำหรับแบบวางไว้บนโต๊ะ พันราวบันได พันกรอบประตู พันเก้าอี้ พันอะไรก็ได้ ซึ่งอันที่หนึ่งที่ซื้อมาคือเป็นแบบนี้ อันเนี้ยซื้อมาบางร้านก็ขาย แปดสิบ บางร้านก็ขาย เจ็ดสิบห้า นะคะ มันจะมีไซส์นี้ที่เรียกว่าเป็นแบบไซส์ใหญ่ แล้วก็จะมีไซส์เล็กที่มันจะแบบฟูน้อยกว่านี้นิดหนึ่ง คือถ้ามองไกลๆอ่ะแทบจะแยกไม่ออกเลย แต่ถ้ามองไกลๆอ่ะ อันนี้สวยกว่า ต่อมาก็คืออันนี้นะคะ อันนี้มันก็เป็นเส้นๆแบบนี้ก็คือเอาไว้พันเหมือนกัน สามารถพันคู่กับนี้ได้เลยเนี่ยเห็นไหม พันคู่กับนี้ได้เลย อันเนี้ยมันเข้ากับคริสต์มาสมากที่สุดก็คือแบบจะมีที่เข้ากับคริสต์มาสอีกอันนึงก็คือเป็นพวงองุ่นไม่เกินสองร้อยบาทแต่ได้ห้าเส้นเลยอะและเถาวัลย์อันสุดท้ายที่เราซื้อมาอันนี้คือไฮไลท์เลย อาจจะไม่สามารถเอามากางได้อะค่ะ เพราะว่ามัน ยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวงมาก มันกางยาก โอเค เอาเป็นว่าถ้ากางออกมา มันก็คือจะเป็นเถาวัลย์แบบที่อย่างที่บอกอะแหละ แต่ว่าฟูที่สุดใหญ่ที่สุด แล้วก็มีของประดับเป็นเนี่ย เป็นลูกแครนเบอร์รี่ แครนเบอร์รี่ใช่ไหม แล้วก็เป็นแบบลูกสน แล้วก็แบบอันเนี้ยคือมีสองแบบเหมือนกัน คือแบบมีหิมะ แล้วก็ไม่มีหิมะ อันนี้คือซื้อแบบมีหิมะมาดูสิ หนาวไหมคะพี่ชาย ก็อันนี้ยาว สองจุดเจ็ด เมตรเหมือนกันนะคะ อันนี้ของใหญ่เราได้หมดไปแล้วนะคะ จริงๆมันมีของน่ารักอีกเยอะมาก มันจะมีแบบเสาไฟที่เป็นเหมือนเสาไฟแบบสไตล์แบบอังกฤษ ปล่อยหิมะออกมาในตัวน่ารักมาก แต่อันนี้ขอทำใจแป๊บนึง เพราะว่าราคามันแพงประมาณ สองพัน ปลายๆถึงแบบ สี่พัน บาทเลยแล้วแต่ขนาด ซึ่งเราต้องใช้สตินิดนึง เพราะว่าคริสต์มาสเราไม่ได้มีครั้งเดียว ปีหน้าเราก็จัดได้อีก เราก็ค่อยๆซื้อไปก็ได้ ก็เลยแบบอาจจะไม่ได้ซื้อครบทุกอย่างอย่างที่อยากได้ แต่ว่าคิดว่าเก็บไว้ซื้อปีหน้าบ้าง ไม่งั้นเดี๋ยวปีหน้าไม่มีอะไรจะซื้อนะคะ ทีนี้ของที่เหลือก็จะเป็นของเล็กๆน้อยๆ ก็จะเป็นแบบสเปรย์ที่เป็นแบบหิมะ ริบบิ้นที่มันเป็นแบบธีมคริสต์มาส ซึ่งอันเนี้ยมันช่วยประหยัดได้เยอะมาก เพราะว่าของบางอย่างที่มันไม่ได้เป็นธีมคริสต์มาสอะ เช่นกระถางต้นไม้ที่มันไม่ได้สีแดง ใช้พวกแบบริบบิ้นอย่างเงี้ยผูกเอาก็มันก็คือคริสต์มาสแล้ว หรือว่าอันเนี้ยเอาไปผูกตามแบบเก้าองเก้าอี้มันก็คือแบบก็คริสต์มาสแล้วอะ prop แบบหมวกเหม่อซานต้าเขากวางเรนเดียร์ เก้าสิบบาทได้หกอัน ถ้าซื้อสิบสองอันถูกกว่านี้อีก แล้วคือมันเป็นเรนเดียร์แบบ เรนเดียร์แบบดูดี เพราะว่ามันเป็นเขาสีน้ำตาล ปกติจะแบบเขาแดงเขาเขียว อันเนี้ยเขาสีน้ำตาลน่ารักมาก ไฟต่างๆ อันเนี้ยคือจะแบบเน้นซื้อแบบที่ใส่ถ่านมา ส่วนใหญ่จะขายกันราคาพอๆกันทุกร้านเลยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบบาทค่ะ ผ้าปูโต๊ะที่เป็นธีมคริสต์มาส ซึ่งมันคือผ้าธรรมดาที่ต้องเอามาเย็บขอบเป็นผ้าปูโต๊ะเองก็ไม่รู้ว่าจะได้เย็บหรือเปล่า แต่ว่าซื้อมาเผื่อไว้ก่อน หมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ แต่ว่าเราจะยังไม่หยุดอยู่แค่นี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองเอาไปจัดดูก่อนว่ามันเพียงพอไหม แล้วมันมีอะไรอีกไหม ลองมาดูกันนะคะว่าจะมีของอะไรบ้าง แล้วจัดออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างไร